เราจะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพิเศษจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือซากังราว
เดี๋ยวสิหากระดูก
เอื้อยเพิ่นตาฮักเด้สิหากระดูกให้ฮู้วะ
มันกินบ่ล่ะเอาไปนะ
กิน
ซุปมันหอม
มันได้หอมได้กิน
มันหอมมันเลือดล้วนๆเลยนะ
อืม
เลือดล้วนๆเลยได้น่ะ แต่ว่าที่จริงก็เทลงหม้อก็ได้ทำก็เอาเพราะว่าข้าวโพดเอาไง
อุ้ย อุ้ย
เอาดูไฮเดอร์
เอาหมดนั่นละ
ตัวนั้นสิบ่ให้
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ที่ดูให้ดูนึง
โอเค <laughs> ไม่ว่าดอก เขาก็กินได้ช่ำนั้นแหละเด็กหน่อย
พ่อไปเอาตับ
พ่อมาไปเอาตับมาลวกแน่ว่าสั่นเพิ่นว่า แม่นบ่
แค่นี้เลย
ตับอยู่ในตู้บ่ไม่ลวกไปแล้ว
ตับลวกมาแล้ว ทีนี้ตักกันมาเอามันไม่เปื่อย ตักไป ขายอะไรขายเด่งมือนั่นขายเด่งได้บักหลายหนึงขายเกาเหลา
เราก็เขายืยยากๆขึ้นมาละ
พ่ออาจารย์ค่ะ
จักเพิ่น เอาอีกเอ้ยส่วนสิฮอดนั่น
เสื้อเราสิใส่ผักพอดี
เส้นเล็กนะมันอืดเอาไป
จ้าเรียบร้อย เดินตามรอยกินเตี๋ยวกินเตี๋ยวจ้า
ผู้ใหญ่ได้หลายหมู่
เถ่าเด้คนเถ่า นี่แซ่บแท้ นี่ ก๋วยเตี๋ยว
หมูหนังหนึ่ง
คุณนะ
ว่ามันมากันมัน
คุณนะ
มันเลยหน่อยกับ
โอ้ แซ่บแซ่บจ้า
มันตัวใหญ่กว่ามันเป็นตัวมันคือ
ไม่กินผักติ
กินค่ะ สวดมืดสวนนี่
เหรอสวบมดถ้วยเลยบ่ เยี่ยมมาก ผักกระสิสวบเพื่อกันนั่นแหละ
จำเอาเงิน
อ้าวเริ่มต้นที่ ถั่วงอก
กินเขากำลังกิน
แดงต่อต่อเนื่อง นี่ใส่ผักจ้า
ตอนมันกิน
<laughs> จ้า ต้องเป็นอย่างนี้ละจ้า
อันพ่อเขาบอกพี่นะคะ
โอ้คือสิกินหลายแถวพริกสดนี่ ติ
พ่อบอกพี่อันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ
นี่